ถ้าถามว่ามนุษย์ productive แบบเรานะคะ มีวันพังๆบ้างไหมตอบเลยค่ะว่ามี และรู้สึกว่าช่วงนี้มีบ่อยด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องลุกขึ้นมาทำคลิปนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะก็จริงๆตั้งใจมาแบ่งปัน personal journey แล้วกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันมาผ่านหลากหลาย อารมณ์หลากหลายแบบประสบการณ์มากๆเลยทั้งช่วงที่ดี ช่วงที่ productive ช่วงที่ burn out นะคะ แล้วก็ตรงนี้มาสู่ช่วงที่เป็น feel แบบ down ๆมี feel ที่รู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ได้ตกตะกอนกับตัวเองมาสักพักหนึ่งพอที่จะมาแชร์ประสบการณ์กับทุกคนได้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วนะ ก็จะรู้ว่าช่องเรานะคะเพิ่งถึง 100,000 subscribers ไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูช่องเรา subscribe แล้วก็หลาย ๆ คนคือตามดูทุกคลิปเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ subscribe สิ่งที่อยากจะมาเล่าในคลิปเนี้ยก็คือช่วงก่อนที่จะถึงแสน sub มันมี feeling หลาย ๆ อย่างมากเลยที่มันเกิดขึ้นจากภายใน มันคือทั้งไม่มั่นใจในตัวเองด้วย ความกลัว ความแบบทุกอย่างปนเป เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายที่เราตั้งมา 1 ปีแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราวาดฝันถึงมันทุกวันเลยว่าแบบเฮ้ย100,000 sub 100,000 sub 100,000 sub แล้ววันหนึ่งมันคือมันจะถึงแล้วจริง ๆ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไง จัดการ feeling ยังไง จริง ๆ ถามว่าตั้งแต่ที่เริ่มทำ YouTube ตอนแรกจนมาถึงก่อนจะแสน sub เนี่ยมีแบบหลายความรู้สึกมาก ๆ ต้องพัฒนา skill ต่างๆ แล้วก็มีหลายคนที่เราได้มาพบเจอ ชวนมาพูดคุยในช่อง ทั้งความสุขท้าทายกดดันตัวเอง มีทั้งความผิดหวังอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าช่วงก่อนแสน sub เป็น feeling ที่แบบเรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองมาก แล้วก็มี feeling ของ imposter syndrome คือเป็น feeling ที่เหมือนเราไม่ดีพอไม่ควรค่าพอเราเกิดความสงสัยกับตัวเองว่าแบบฉันคู่ควรกับสิ่งนี้จริง ๆ หรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราคิดมากเนาะแต่ว่าก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเอง เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติในการเติบโตการเดินไปข้างหน้าว่าเราจะมีความรู้สึกกลัวหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะเราก็พยายามจัดการกับตัวเองช่วงนั้น แล้วก็ด้วยความที่เป็นเหมือนช่วงนั้นประจำเดือนกำลังจะมาด้วยมันก็เลยมี feeling แบบ emotional เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีก feeling หนึ่งจำได้เลยว่าวันนั้นคือคืนก่อนวันที่จะถึงแสน sub เลยอะมันคือแบบ 99,900 แบบจึ๊กแบบนิดเดียวจริงๆเนาะแล้วเราก็ออกกำลังกายไปแล้วก็เริ่มร้องไห้ สิ่งที่เราคิดไว้อะว่าตอนเราถึงแสน sub เราจะต้องมีความสุขมากทำไมมันไม่เห็นมีความสุขเหมือนที่เราคิดเลยเออมันแป้วใจเหมือนกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา appreciate การเดินทางมากๆเลย การเดินทางระหว่างไปถึงจุดหมายมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วเราก็มองกลับมาเรารู้สึกว่าทุกๆหมื่น sub ของเราอะเราได้ celebrate กับทุกคนมาแล้วอะในทั้งใน YouTube ทั้งใน IG คือมีความสุขมากๆ มีความสุขทั้ง YouTube Family ของเรานะคะ Subscriber โตขึ้น ทุกคนเป็น community เดียวกันมาพูดคุยมาแชร์ในคอมเมนต์มาแชร์ energy ดีๆด้วยกัน ทั้งใน IG ด้วยคนคือแบบ message มา support ตลอดแบบจะถึงแสน sub แล้วจะถึงแสน sub แล้วมีคนเชียร์ตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ประจวบเหมาะกับว่าช่วงนั้นอะเราเจอ Let's say ว่าบุคคลคนหนึ่งละกันที่เข้ามา harass เราทางช่องทาง Instagram ซึ่งคนคนนี้ harass เรามาประมาณปีนึงแล้ว เขาก็จะมาคอมเมนต์แบบสิ่งแย่ๆ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อจิตใจเนาะ เพราะว่าคนเรามันไม่ได้จิตใจแข็งแรงทุกวัน เราไปเจอเขาในวันที่เราแข็งแรงเราอาจจะแบบจัดการกับมันได้ดีกว่านี้ แต่เวลาที่สิ่งที่ negative มันเข้ามาช่วงที่เราจิตใจอ่อนแอ มันก็จะส่งผลกระทบกับเราเป็นพิเศษ ในอนาคตอาจจะได้เอามาแชร์นะคะ แต่ว่าขอไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้ละกันแล้วเราเป็นคนที่จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบจัดการอะไรกับอะไรพวกนี้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงแล้วเราก็ไม่ควรที่จะให้ค่ามันด้วย แต่บางทีมันช่องทางออนไลน์เนาะ บางคนที่เขาเหมือน follow เราอยู่เขาเข้ามาเห็นเขาก็จะพยายามแบบมาคอมเมนต์ชี้แจงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบแบ่งสมองแบ่งพลังงานมาจัดการกับสิ่งสิ่งนี้มากขึ้น ซึ่งมันทำให้แบบจิตใจเรายิ่งบั่นทอนเข้าไปอีก รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมามันเลยเป็นช่วง down ๆช่วงแปลกๆ ช่วงที่แบบมี feeling ที่เป็นพลังลบเนาะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เอามาแชร์บ่อย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เราเลือกที่จะเอามาแชร์เพราะว่าเรามี way ในการ healing ตัวเอง เราทำยังไงเพื่อเราจะขุดตัวเองออกมาจากหลุมดำในช่วงเวลานั้นเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มี 5 trick มาบอกทุกคนด้วยกันนะคะสำหรับเวลาที่รู้สึกว่า down ๆอยากที่จะปลุก energy ให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ break routine นะคะ ก็คือสร้างความเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอะเราทำอะไรบางทีมันอาจจะเป็น routine จนมันเคยชินจนเกินไป แล้วก็ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกนอยๆ down ๆการที่เราปรับเปลี่ยน routine ของเราลองเริ่มอะไรใหม่ๆ บ้างมันอาจให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้น อาจจะทำให้เรามีพลังขึ้นนะคะ ปกติของเราอะเราจะมี routine ของเราแล้วตื่นมาอ่านหนังสือกินน้ำทำงานจะเอาออกกำลังกายไว้ท้ายวัน แต่ว่าช่วงที่รู้สึกไม่ fresh switch ในการเอาphysical activity หรือว่ากิจกรรมที่แบบได้ออกแรงเอามาไว้ตอนเช้าก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย มันทำให้เราแบบหนึ่งคือรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น active มากขึ้น การออกกำลังกายเนาะมันดีอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราดึงตัวเองแบบมาออกกำลังกาย อย่างน้อยคือออกให้พอเหงื่อออกสัก 20-30 นาทีก็พอช่วงไหนที่เหนื่อยๆ down ๆจริงๆมันออกเยอะๆไม่ไหวเนาะออกแบบที่เรารู้สึกว่าพอไหวทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็อาจจะลองจัดบ้าน จัดโต๊ะทำงาน จัดห้องนอน ให้มันมี feeling ของความแบบใหม่ ความสดชื่น ความสะอาด อันนี้เป็นการที่ช่วย break pattern break routine แล้วให้เรากลับมารู้สึกถึง energy ดีๆ ต้อนรับพลังงานใหม่ๆ ได้ด้วยนะคะ เป็นอย่างหนึ่งที่เราลองแล้วรู้สึกว่า work มากเลยนะคะ ใครที่รู้สึก down ๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ลองไปทำกันค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัว refresh ตัวเองค่ะ ไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องแบบเปลี่ยน makeover ขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆ ช่วงที่เรารู้สึกไม่ feel อะมัน down ๆมันเหนื่อยๆมันนอยๆสุดท้ายเลยที่เราอยากจะทำอะก็คือลุกขึ้นมาทำสวย แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดเลย เพราะว่ามันคือการที่แบบเรามองกระจกแล้วเราเห็นภาพสะท้อนที่มันเป็นเราในเวอร์ชันที่แบบ เฮ้ยเธอมันสวยว่ะ เธอมันปังว่ะ เธอแม่งเอาชนะอะไรก็ได้ในชีวิต ไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมา มันจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ฉันว่าเธอทำได้ คือเราอะ work from home จริงๆ เราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้get ไหม แต่ว่าช่วงที่รู้สึก down ๆหน่อยๆ เป็นพิเศษนะคะ ก็จะลุกขึ้นมา refresh ตัวเองอาบน้ำแต่งหน้าแม้จะอยู่บ้านเนาะให้เรารู้สึกว่าเออเราดู presentable เราพร้อมที่จะทำทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเป็น best version of myself นะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือ seek support นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าในโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว คือไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าความช่วยเหลือจากคนที่เป็นมืออาชีพ มันเป็นอะไรที่เราสามารถแบบยื่นมือไปขอความช่วยเหลือได้ในวันที่เรารู้สึกว่าเออใจเรามันไม่แข็งแรงมันไม่ดีสำหรับเราเองนะคะ ส่วนมากเราก็จะเริ่มด้วยการโทรหาเพื่อนสนิท จริง ๆ ในยุคนี้มันก็คุยกันน้อยอยู่แล้ว ส่วนมากจะแบบ text คุยกัน message คุยกัน react story นู่นนี่นั่นบ้าง แต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใจเราไม่ค่อยโอเค เราอยากจะเล่าให้ใครสักคนฟังใครที่เราไว้ใจใครที่เรารู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้เราได้นะคะ ก็ลองโทรหาเพื่อนๆที่สนิทดู เราเชื่อว่าแบบหลาย ๆ คนก็ยุ่งแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเรายกหูโทรหาอะไรเงี้ย เราคิดว่าแบบเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆเนาะก็จะ make time ถึงแม้ว่าเขายุ่งเขาก็อาจจะโทรกลับมาอะไรเงี้ยสำหรับเราในวัย 30 บวกนะจริง ๆ เป็นเรื่องที่เพิ่งคุยกับเพื่อน ช่วงเวลาอายุ 30 กว่าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเปิดใจให้กันมากขึ้นมาก ๆ เลย ในช่วงเวลาที่ตอนสมัยเรียนมหาลัยหรือว่ายังไม่ 30อะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราแบบมีอีโก้เยอะเราอยากจะดูเก่งดูสวยดู fierce ตลอดเวลา เราไม่ได้กล้าพูดถึงปัญหาที่เรามีจริง ๆ หรือว่าความรู้สึกที่มีจริง ๆ ให้กับเพื่อนสนิทฟังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าในปีที่ผ่านมาเราได้เปิดใจคุยกันมากขึ้น หลาย ๆ คนในกลุ่มเราแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว มีบางคนเริ่มมีลูก บางคนก็ชีวิตมีปัญหาหลายเรื่อง บางคนก็คือปล่อยโฮออกมาเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือเพื่อนจริง ๆ เนาะเพื่อนที่ไม่ได้อยู่แค่ในช่วงเวลาที่เรามีความสุข หรือว่าช่วงเวลาที่เรา success ดีสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันที่เราแบบร้องไห้ขี้มูกโป่งหรือว่าวันที่เราแบบโทรมๆเป็นป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบคอยลูบหัวเราอะไรอย่างเงี้ยลองหาดูสำหรับบางคนอาจจะเป็นครอบครัว บางคนอาจจะเป็นแฟน หรือว่าบางคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีทางออกจริงๆ แล้วก็บางปัญหาใหญ่เกินไปไม่กล้าปรึกษาคนรอบตัวอะไรเงี้ย อยากที่จะลองหาความช่วยเหลือแบบจากมืออาชีพ อย่างเช่น นักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาก็มีservice มากมายทั้งในโรงพยาบาลเองเอยโลกออนไลน์เองเอยเนาะเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือแล้วว่าจริงๆ ตอนนี้มีoption หลาย option มากๆนะคะ ก็ลองหา option ที่เหมาะกับตัวเองดูนะคะสำหรับเรื่องแอปพลิเคชันในการคุยกับนักจิตวิทยากับนักจิตแพทย์นะคะ เราเคยทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลิงก์มาให้ตรงนี้ ข้อที่ 4 นะคะก็คือการอ่านหนังสือหรือว่า journal นั่นเองค่ะ จริงๆ หลายๆ คนโดยเฉพาะ introvert นะเราว่าแบบอาจจะรู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องเอาปัญหาของเราไปรบกวนคนอื่น หรือว่าจะต้องไปเล่าสิ่งที่อยู่ในใจให้คนอื่นฟัง เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะอธิบายมันไม่ดีพอ การที่เรา เขียนมันลงหรือว่าการที่เราไปหาหนังสือที่เรารู้สึกว่ามันช่วยแก้ปัญหาเราอันนี้เราว่ามันก็เป็นอีก solution หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะแบบลืมนึกถึงไปช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เจอน้องมากขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเขียนไม่ออกมันจะมีบางช่วงเหมือนกันส่วนมากเราจะเป็นคนที่เขียนได้แบบเรื่อยๆเขียนได้แบบ3หน้า5หน้า7หน้าก็เคยเขียนมาแล้วนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าเขียนไม่ออกจริงๆเราก็เลยหาหนังสือในการที่มาช่วยฮีลใจแต่ละคนมันจะมีหนังสือที่สามารถช่วยได้ในแต่ละช่วงเวลาเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยมันก็มีปัญหาที่แตกต่างกันฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาตอบโจทย์ปัญหาของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างอย่างหนังสือที่เรารู้สึกว่าดีนะคะก็อันนี้เคยแนะนำไปแล้วนะคะ The Almanack of Naval Ravikant นะคะใครที่รู้สึกว่ายังหาความสุขในชีวิตไม่เจอหรือว่าใครที่อยากจะได้ความช่วยเหลือในเรื่องของ personal finance หรือว่ามุมมองเรื่องการเงินแล้วว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากๆคือเป็นเล่มที่แบบสามารถพูดได้เต็มปากว่า full of wisdom คือเขาจะมีแบบมุมมองความคิดที่ดีหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะอันนี้จะรู้สึกว่าจะยังไม่มีแปลไทยนะคะใครที่ถนัดภาษาอังกฤษคือแนะนำมากๆคือต้องอ่านส่วนหนังสือที่ช่วยฮีลใจเราในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือเล่มนี้ The Idea in You ค่ะก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ามีของอยู่ข้างในแต่ว่ายังไม่รู้จะขุดมันออกมายังไงไม่ว่าจะเป็นการอยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองอยากจะเริ่มต้นปั้น product อะไรสักอย่างของตัวเองเริ่มได้แต่ทำไม่เคยจบนะคะเรารู้สึกว่าเรามีปัญหานั้นอยู่รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งคือ inspire ให้เราลุกขึ้นมา take action อะไรสักอย่างมี guideline เป็น step by step คือถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีใครฉุดลากเราไปให้เราทำให้มันจนจบเราว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะใครสนใจเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ใต้ description ค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือ seek new experiences นะคะหรือว่าออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านั่นเองนะคะจริงๆอันนี้เป็นอะไรที่เราสนับสนุนให้ทุกคนทำอยู่แล้วแหละไม่ใช่แค่ในช่วงที่ดาวหรือรู้สึกว่าแบบนอยๆนะคะคือจริงๆแล้วว่าทุกๆประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะมัน add เข้าไปใน character ของเราเหมือนกันนะมันทำให้เราแบบเป็นคนที่รอบด้านมากขึ้นเป็นคนที่คุยสนุกมากขึ้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นเรารู้สึกว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะๆคนที่เคยทำอะไรเยอะๆมันแบบน่าสนใจดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกไปสถานที่ใหม่ๆออกไปทริปไปต่างจังหวัดจังหวัดที่ไม่เคยไปออกไปกินอาหารเมนูที่ไม่เคยสั่งออกไปร้านอาหารใหม่ๆพูดคุยกับบาริสต้าพูดคุยกับเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าการที่เราแค่ spark conversation ใหม่ๆกับคนที่เราไม่เคยเจอหรือว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้เจออีกแล้วในชีวิตเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบมันสามารถกลับมา return เป็นอะไรที่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็น่าสนใจให้เราได้เหมือนกันเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ใน comfort zone มานานแล้วไปแต่ร้านกาแฟร้านประจำ
กินข้าวก็ร้านประจำ ออกไปทำงานออฟฟิศก็คือขับรถเส้นทางเดิม ไม่เคยออกนอกเส้นทางเลยก็
พรุ่งนี้อาจจะลอง take เส้นทางใหม่ๆดูอาจจะได้เจอร้านหรือได้เจออะไรที่เราไม่เคยเจอนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะใครที่กำลังรู้สึกนอยๆ down ๆรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในหลุมดำอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ